ซื้อไมโครโฟนคอนเดนเซอร์มาต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ อัดเสียงแล้วทำไมไม่ดัง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสำหรับน้องๆที่ใช้ไมโครโฟน BM800 หรือว่าไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ต่างๆนะครับที่มีแจ็คเป็นแบบนี้นะฮะเราซื้อมาแล้วต้องการจะอัดเสียงนะครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือเราก็จะเอามาเสียบเข้าที่ช่องหูฟังตรงนี้ใช่ไหมครับ เราคิดว่าจะเสียบแบบนี้แล้วก็สามารถ อัดเสียงนะครับเปิดกล้องมาอัดเสียงได้เลยแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าแบบนี้เสียงมันจะไม่เข้านะครับเสียงมันจะเข้าจากโทรศัพท์มือถือปกติเพราะว่าอะไรนะครับโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมันถูกออกแบบให้เสียบช่องหูฟังเนี่ย มากับ Small Talk เท่านั้นนะครับก็คือ Small Talk เนี่ยแจ็คมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันเป็นแจ็ค เท่ากันก็จริงขนาดมันเท่ากันกับแจ็คไมโครโฟนที่เราซื้อมาก็จริงนะความยาวอะไรหัวเหอขีดเท่ากันเห็นไหม แต่มันจะมีข้อแตกต่างอยู่อันหนึ่งก็คือวงจรไฟฟ้ามันไม่เหมือนกันนะครับก็คือมันจะมีแบบ3ขีดกับ2ขีดเห็นไหม ขีดขาวๆเนี่ยนะครับก็คือวงจรไฟฟ้ามันจะมีอยู่ตามนี้นะครับก็คือหน้าสัมผัสมันไม่ตรงกันเราก็เลยจำเป็นจะต้องแปลงให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับแปลงให้มันเหมือนกันก่อนกับ Small Talk นะครับเพื่อเลียนแบบ Small Talk นั่นเอง เราก็ไปหาซื้อสายแปลงแบบนี้มา1เส้นนะครับซึ่งมีขายทั่วไปตาม Lazada นะครับใครอยากได้ก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับก็สามารถไปเลือกซื้อได้ที่ Lazada นะ ก็ มันก็จะทำหน้าที่แยก ไมโครโฟนออกมาเส้นหนึ่งนะฮะก็เป็นหูฟังเส้นหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะเราก็สามารถเอาตรงนี้ไปเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลย ก็เอามาเสียบเข้าที่ช่องไมค์นะ ถ้าไปเสียบช่องหูฟังมันก็จะไม่ได้นะครับ ส่วนหูฟังเนี่ยเราก็เอาไว้เสียบหูฟังนะครับแล้วก็เอาส่วนตรงนี้มันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับหูฟัง Small Talk แล้วเห็นไหม เป็นขีดเหมือนกันแล้วเราก็สามารถเอามาเสียบเข้าที่โทรศัพท์มือถือ แบบนี้ได้เลยนะครับทีนี้สัญญาณ จากไมโครโฟนเดี๋ยวนี้ก็จะเข้ามาผ่านสายผ่านเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเพื่อทำการอัดเสียงได้เหมือนเดิมนะครับเราก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันกล้องนะครับเพื่อทำการถ่ายวิดีโอนะครับอัดเสียงอะไรต่างๆได้นะครับอัดคลิป cover เพลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือเราจะอัดผ่านแอปพลิเคชันเสียงเดี๋ยวลองอัดผ่าน แอป Audio Evolution ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นคลื่นเสียงด้วยนะฮะลงไปแล้วเราลองบันทึกเสียงดูนะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกเสียงเห็นไหมเราจะเห็นคลื่นเสียงไหมครับนั่นแหละคลื่นเสียงอันนี้ก็คือคลื่นเสียงที่ สัญญาณเสียงมันเข้าแล้วนะครับเราก็สามารถเอา เสียงเนี่ยเป็นอันอัดเพลงอัดกีตาร์ cover อะไรต่างๆได้นะครับสำหรับใครที่ลองแล้วมัน ไม่เข้าจริงๆนะครับเสียงมันไม่เข้าอีกอ่ะให้ลองดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่เคยบอกนะครับก็คือ ตัวเคสมือถือนั่นเองนะครับบางทีเราเสียบเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันค้ำที่เคสมือถือนะครับแล้วทำให้ แจ็คมันเสียบไม่สุดนะครับเนี่ยเห็นไหม มันค้ำนะฮะ ก็ให้ทำการถอดเคสออกก่อนนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องถอดเคสออกก่อนอ่ะแล้วก็ทำการเสียบเนี่ยแบบนี้ ก็คือเสียบสุดเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าใครลองแล้วยังไม่ได้อีกยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบทุกๆคนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ